อู้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ วันนี้มีอุปกรณ์ ในครัวอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่เอามาฝากเอามารีวิวมาฝากคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านกันนะครับ หลายคนเรียกมันว่าหม้ออบลมร้อนนะครับ หลายคนเรียกมันว่า Air fryer นะฮะแต่ส่วนใหญ่เลยเรียกว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ และที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับก็คือ Airbot Airfryer เอ เอฟ สี่แปดศูนย์ นะครับ ขอบคุณทาง Airbot ด้วยที่ให้มาเป็นของขวัญ ด้านนอกกล่องเนี่ยก็โอเคนะ กล่องเขาก็สวยงามดีนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยนะฮะเขาก็จะอธิบายฟังก์ชันไว้คร่าวๆนะครับ อย่างเช่นหม้อรุ่นนี้มันขนาด สี่จุดแปด ลิตรนะนะครับ ลมร้อนหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ความร้อนเนี่ยปรับได้สูงสุดถึง สองร้อย องศาเซลเซียสนะครับกำลังไฟ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ อันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ป้องกัน เขาเรียกว่าอะไร การติด สาม ชั้นเลยนะฮะ อันนี้ตั้งเวลาได้สูงสุด สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ กรอบแน่นอนนะนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ด้านข้างๆกล่องเนี่ยก็ยังมีเมนูอาหารที่แบบว่าเป็น guideline อะเบื้องต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเต็ก เฟรนช์ฟรายนะฮะ อะไรที่เราทำง่ายๆนะเขาก็จะมีเวลาบอกไว้ เนาะนะครับ อันนี้ถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้นะเนาะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ เปิดออกมาปุ๊บจะเจอ ตะแกรง อะไรอะ ตะแกรงรองหม้อทอดนะครับ วางไว้ก่อน มีโฟมกันกระแทกอย่างดีนะ และนี่ก็เป็น ตัวเครื่อง ได้ละ เรียบร้อยอ่าเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ พอเปิดกล่องมาอันแรกเราเจอก็คือตะแกรงสำหรับหม้อทอดนะ แล้วก็จะมีซิลิโคนอยู่ด้านข้าง อันนี้ไม่ต้องถอดออกนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นซิลิโคนที่ ทนความร้อนได้สูงมากนะครับ อ่า อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ฉบับภาษาอังกฤษนะ ยี่ห้อชัดเจน Airbot เอ เอฟ สี่แปดศูนย์ นะครับ คู่มือทั่วไปของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แต่ว่าหม้อทอดไร้น้ำมันก็จะมี guideline เมนู มีเนื้อมีอะไรเนี่ยนะครับ การันตีนะครับ warranty ใบรับประกันนั่นเอง อันนี้ก็จะมีมาด้วยนะครับ เป็น guideline เหมือนกัน เป็นเมนูอาหารเบื้องต้นนะ นี่ มีสเต็กมีอะไรนะครับอ่าเขาก็จะแถมมาเนาะ ทีนี้ไปดูที่ตัวหม้อนะครับหม้อตัวนี้นะครับตัวที่ใส่เนี่ยนะฮะขนาด สี่จุดแปด ลิตรนะแล้วก็เวลาเราใส่เราก็เอา ตะแกรงนี่ใส่อย่างนี้เลยนี่ นะครับซึ่งตะแกรงแยกเนี้ยมันก็มีข้อดีอยู่คือว่าเวลาเราจะทำอาหารแบบ ไม่ต้องใช้ตะแกรงอย่างเช่นไข่เจียวเนี่ยเราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะ อันนี้เราก็เอาไว้เวลาย่างไว้อะไรเงี้ยครับ จะเป็นระบบแมนนวลนะใช้หมุนนะครับ ใช้หมุนอันนี้จะเป็น guideline แบบว่าตั้งเวลาอาหารประมาณนี้ปลาเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยบรอกโคลี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี guideline อยู่ด้านหน้านี้นะครับแต่หลักๆก็จะเป็นแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ manual นะครับปุ่มหมุนปรับเวลาและอุณหภูมิเอานะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับหม้อทอดไร้น้ำมันสวยๆอย่างเงี้ยนะครับราคาไม่ถึงพันนะหลายคนคิดว่าจะราคาแพงนะฮะอันนี้ภาษาบ้านเราก็พูดว่าแบงค์เทามีคืนเนาะที่จริงอะราคาเขาแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทแค่นั้นเองนะครับอันนี้ลองไปหาดูใน Lazada Shopee นะครับก็จะมีอ่า Airbot นะครับ Thailand อยู่ลองไปดูที่ช็อปเขาแล้วกันเนาะแต่ก่อนที่เราจะเอาไปใช้งานเนี่ยหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยผมแนะนำให้เผาก่อนไม่ใช่เอาหม้อไปเผาไฟนะนะครับนั่นก็คือการเปิดอุณหภูมิแล้วก็ตั้งเวลาไว้นะครับแบบอุณหภูมิสูงๆเลยเพื่อ อ่าเขาเรียกว่าทำให้ความร้อนมันเกิดเผาพลาสติกเผาอะไรที่มันอยู่ด้านในอ่ะบางทีมันอาจจะมีสารตกค้างอะไรอยู่มันจะได้กลิ่นออกมาเลยแต่ไม่รู้ว่ารุ่นนี้จะมีหรือเปล่านะมาเดี๋ยวเราลองแบบเผาหม้อประมาณสัก เอาสูงสุดเลยกันสามสิบนาทีของเขาเลยนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปใช้งานเนาะหลังจากเสียบปลั๊กก็ ตั้งอุณหภูมิไว้ที่สองร้อยองศาเลยนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาประมาณสัก สุดเลยสามสิบนาที ฮะแม็กซ์สุดเลย เวลาเครื่องเขาทำงานก็จะมีไฟแดงๆขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็มีเสียงเหมือนคล้ายๆนาฬิกาตักแตกตักแตกตักแตก แต่ว่าลมเขาเบามากเลยนะ เสียงเครื่องไม่ดังเลยครับ ผมจะปล่อยให้เขาทำงานไปสักสามสิบนาทีเนาะแล้วค่อยเอาไปล้างนะครับผ่านไปสิบห้านาทีเครื่องก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะยังทำงานปกติแล้วกลิ่นที่ผมเผาเนี่ยก็ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะรุ่นเนี้ย เทียบกับ หม้อรุ่นอื่นๆที่เคยใช้มากลิ่นยังแรงกว่านี้นะครับ อันนี้ขณะที่เครื่องทำงานเราสามารถดึงออกมาได้เลยนะ มาดูว่าอาหารเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เวลามันก็จะเดินอยู่นะครับแต่เครื่องเขาก็จะดับอัตโนมัติแต่พอเราใส่ไปปุ๊บ เครื่องก็จะกลับมาทำงานปกติแล้วเวลาก็จะเดินให้ครบตามที่เราตั้งไว้นะครับ ครบสามสิบนาทีที่เราเผาหม้อไปแล้วนะครับหม้อรุ่นเนี้ยเวลาที่มันครบเวลาตามที่เรากำหนดมันจะมีเสียงดังแบบนี้นะ เนี่ยนะครับแต่ไม่ควรหมุนเล่นบ่อยนะ <laughs> กลัวลานมันเสียเหมือนกันอ่ะมันจะมีเสียงเตือนเวลาเราทำอาหารเสร็จทีนี้ผมก็จะเอา ตัวนี้ไปล้างแล้วนะครับ เอาหม้อนี้ไปล้างเนาะ ส่วนใต้ฐานตรงนี้แล้วก็หาผ้าสะอาดสะอาดชุบน้ำหมาดๆเช็ดนะครับ ระวังขดลวดด้านบนมันร้อนนะครับโอเค อันนี้เอาไปล้างมาเรียบร้อยแล้วครับ และเมนูที่จะทดสอบในวันนี้ก็คือไข่เจียวนะ ไข่เจียวธรรมดานี่แหละครับอ่า ตั้งอุณหภูมิที่สองร้อยองศา แล้วก็เวลาสิบนาทีนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับได้ยินเสียงดังติ้งละ อู้ โอเคใช้ได้เลยเนาะไปเดี๋ยวผมจะเอาไปวางก่อน อันนี้ใช้ที่คีบนะครับระวังร้อน ถ้าทำไข่เจียวได้ประมาณนี้ก็โอเคละเมนูอื่นก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วครับกับการรีวิวแล้วก็ใช้งานจริงให้ดูกับหม้อทอดไร้น้ำมัน Airbot Airfryer เอ เอฟ สี่แปดศูนย์ เครื่องนี้นะครับในราคาที่ไม่ถึง หนึ่งพัน ประมาณ แปดร้อย กว่าบาท แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับใครสนใจก็ลองไปดูใน แอป Lazada Shopee หรือว่าในช่องทางการจำหน่ายของ Airbot แล้วกันนะที่ผมไม่มีนะอันนี้ผมเขายังให้ผมมาเนี่ยนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะมันจะมีเมนูต่อไปที่จะใช้เครื่องนี้ในการทำนะฮะเมนูหม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้ขอบคุณที่รับชม Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับก็จะมีรีวิวมี ทำอาหารง่ายๆนะครับแล้วก็ทำอาหารด้วย Air Fryer อย่างนี้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ